กราบสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผม มาป้อแม่พี่น้อง แกงเผ็ดไก่เนาะ ป้อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> ใส่เท้าไก่ เลือด แล้วก็จิ้นไก่ มะคงมะเขือเนาะ ป้อแม่พี่น้อง วันนี้เมนูต้อมชอบ ป้อแม่พี่น้อง ลำกิ๋นง่ายเนาะ <laughs> 2 โล น่าจะ 2 โลป๋าย 2 โลกึ่ง 2 โล 6 2 โล 7 ปู้นเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ถ้ากิ๋นบ่หมดก็ต้องกราบขออภัยเนาะ ป้อแม่พี่น้อง วันนี้มาวิวกับบรรยากาศ อุ้ย ป้อแม่พี่น้อง อย่างกับอยู่บนสวรรค์ ป้อแม่พี่น้อง อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำแถวบ้านต้อมเนาะ ป้อแม่พี่น้อง ลุยกั๋นเลยดีกว่าเนาะ ใผอยากกิ๋นข้าวก็ใผอยาก 2 โลป๋าย แกงเผ็ดไก่ น้ำพริกน้ำปลา ส้มเก็มเผ็ด ป้อแม่พี่น้อง เยียะใหม่ๆ รสชาติมาเต็มๆ เส้นบ่ได้ตัด ป้อแม่ปี้น้อง หยุ่มมาเลย บรรยากาศอบ ป้อแม่ปี้น้อง ฝนจะตกก็บ่ตก ฟ้าฮ้องดังขนาด นี่แหละอบ ป้อแม่ปี้น้อง จะตกก็บ่ตก ป๊อด ป้อแม่ปี้น้อง ตับ อกแตกบ่ อกแตก ป้อแม่ปี้น้อง ในป่าตกแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง สีเขียวๆ เนี่ย ในป่าลึก แกงเผ็ดเป็ดย่างก็เหมาะ ป้อแม่ปี้น้อง มอมบ่มา 2 วันแล้ว ป้อแม่ปี้น้อง จะปิ้งอย่างซอยแต๊ ป้อแม่ปี้น้อง โอ้ ขอไก่น้อยลำ ป้อแม่ปี้น้อง ขอไก่ ขอน้อยๆ เคี้ยวตึงกระดูก อู้ กรุบกรุบ ลำขนาด มีนักแจ่วเหลือเลย อย่าบอกว่าต้อมเป๋นหนึ่งเดียวในอ่างเนาะ ตกหลายมาในป่าป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวตอนนี้ตกแน่ ผมรู้สึกว่าเย็นๆ มาแล้ว ลมป่าลมเขา เสื้อจงเปียกหมด เหงื่อไหล ลืมเอาน้ำมาแหม สรุปเลยป้อแม่ปี้น้อง แกงเผ็ดไก่ลำ ต้อมชอบเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ลำ กิ๋นง่าย เยียะง่าย ก็เลยจัดใส่ถาดใหญ่ๆ กิ๋นแบบสะใจ๋เลย 2 โลกว่า ป้อแม่ปี้น้อง น้ำพริกน้ำป๋าเยียะมาใหม่ๆ เผ็ดส้มหวาน ครบเครื่อง ครบรส ป้อแม่ปี้น้อง เผ็ดส้มหวานเค็ม ป้อแม่ปี้น้องเนาะ แต่ถ้าเยียะเมินล้ำ ความเผ็ดมันก็จะหายไปเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง แต่เฮาเยียะสดๆ ใหม่ๆ เนี่ย ความส้มก็ยังอยู่ ความเค็มของน้ำป๋าก็ยังอยู่ ความเผ็ดของพริกก็ยังอยู่เนาะ ซอยกระเทียมจีนใส่เข้าไปแหมเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ราดกับอันนี้แกงเผ็ดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อู้ ลำเหมาะขนาด อู้ แล้วก็อิ่มขนาดเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง เดี๋ยวก็ทิ้งท้ายมอมแมมกิ๋นข้าวเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง อาหารก็บ่ได้ซื้อมา โอ้ แอะ ปุ้น ไปอยู่ปุ้น นี่ครับ ป้อแม่ปี้น้อง ความซนความหยังนะ เป๋นบางครั้งมันสนิทกั๋นล้ำ มันก็จะมาจะอยู่ด้านข้างเนี่ย โอ้ เนาะ ตึงว่าเนาะ ก็ต้องขอตั๋วลำลา เอาข้าวหื้อมอมแมมก่อนเน่อเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง ปะกั๋นคลิปหน้าเนาะ ป้อแม่ปี้น้อง มาลุ้นกั๋นว่าจะเป๋นเมนูอะหยัง สำหรับคลิปนี้ Tomza Panning Show ก็ต้องขอตั๋วลำลาป้อแม่ปี้น้องไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม